สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม 7 Days to Die นะฮะอยู่กับผมพ่อมายแล้วก็ช่อง PMindjang กันอีกครั้งหนึ่งนะครับณวันนี้นะฮะเป็นวันที่ 98 นะครับเป็นวันแดงเดือดนะฮะตอนนี้เราก็ยังไม่สนใจพี่บี้นะฮะปล่อยพวกซอมบี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นน้องบี้พี่บี้ลุงบี้นาบี้นะครับทุกๆอย่างนะครับปล่อยเอาไว้ก่อนนะครับเรามาตกแต่งนะฮะอันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้ผมกะว่าจะใส่เป็นกระจกใช่ไหมแล้วผมก็ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหมฮะ ได้ครับได้ ใส่เข้าไปเรามาดูในเรื่องของการวางนะฮะแบตเตอรี่นะครับ โบะเข้าไปนะครับ แล้วเราก็มาดูในเรื่องของสายไฟนะฮะที่เราจะต้องโยงนะครับ เอาไว้ตรงไหนดีอะตรงนี้ก็แล้วกันนะครับหลังพุ่มไม้นะครับเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับทำการต้อนรับนกนะครับเพราะว่านกเป็นอะไรที่ กวนมากครับ ไม่โดนด้วยครับบินเร็วมากครับ เรียบร้อยครับสอยนกขอให้สอยนกได้อย่างเดียวเป็นอันพอนะฮะส่วนซอมบี้เรานะครับรับรองครับนี่ฮะไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้ครับใส่แบตเตอรี่เข้าไปจวงมาให้ครบโอเคเรียบร้อยนะฮะ ตรงส่วนของไฟนะครับจุดแรกเราเปิดเครื่องทำงานไปเลยครับนี่ แล้วเราก็ทำการโยงสายไฟครับคืนนี้เราจะชิลๆกับพี่บี้นะฮะ มาเข้าที่สายตรงนี้ครับเราเอา2ดวงนะฮะดวงนี้ดวงหนึ่ง มาอีกดวงหนึ่งพี่ผมอยากได้2ดวงตรงนี้โอเคครับ ทำการโยงสายไฟข้างบนนะฮะโยงมา สว่างไหมฮะ คือต้องใช้ตัวขยายกำลังไฟเท่านั้นใช่ไหมฮะมันถึงจะสามารถ ส่งกระแสไฟได้ใช่ไหมได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับพี่ขอมาน้องจัดให้นะครับเอาแบบธรรมดาครับไม่ตั้งเวลาครับค้ามา1อันครับทำลายทิ้งไปเลยครับ เอาไว้ทำอะไรนะฮะไอ้แท่งไม้อันเนี้ย ทำลายไปเลยมีไฟในห้องน้ำอีก1ดวงครับประมาณ ดวงนี้ตรงนี้ดวงหนึ่งครับในห้องทำงานเราก็ต้องมีสักดวงหนึ่งครับตรงนี้ครับ อย่าลืมนะฮะเอาสวิตช์ปิดเปิดด้วยนะครับ มาด้วยเลยครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับมาดูพี่บี้กันก่อนครับว่าพี่บี้เขาขึ้นมาได้ไหมฮะ ไม่ได้ครับ แล้วก็สังเกตดูดีๆนะฮะพี่บี้เขาจะจำกัดจำนวนนะครับ1 2 3นะฮะ4 5 6นะครับ7 8ครับผมมันจะจำกัด8ตัวนะครับไม่เกินนี้นะฮะเราสบายใจได้ชิวๆนะครับโอเค มันจะได้เป็นจุดเป็นมุมที่แบบส่งสัญญาณไปมาไปมาได้นี่ติดอย่างนี้ไปเลยนะครับไฟอีกดวงหนึ่งคืออยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับเราจะต้องโยงนะฮะสวิตช์ทุกสวิตช์นะครับผม เข้าไปที่หลอดไฟทุกดวงก่อนนะครับ ระบบแบบ เปิดทุกดวงได้ภายในสวิตช์เดียวนะครับ คือแบบอารมณ์เหมือนกับเปิดร้านไงนะฮะนี่เป็นยังไงล่ะใส่เข้าไปเลย สวยงามมากครับ เฮ้ยมันวางได้แบบมุมองศาโอเคมากเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะฮะโยงเข้าไปในห้องน้ำนะครับสวิตช์เดียวเราครอบคลุมทั้งจักรวาลนะฮะ โอเคครับโดนแล้วครับ หลังจากนี้นะครับเราก็โยงนะฮะจากตัวหม้อเพิ่มกำลังไฟนะครับเข้าตัวนี้ครับนี่ตัวเพิ่มกำลังไฟนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการนะฮะ โยงนะครับจากแบตเตอรี่นะฮะมาเข้ากับตัวหม้อตัวนี้อีกทีหนึ่งครับโบ๊ะเข้าไปเฟิร์มเข้าไปแล้วครับเปิดไฟได้ครับถ้าเกิดกดครั้งหนึ่งนะฮะกดตัว E ครั้งหนึ่งนะฮะจะเป็นการเปิดนะครับมันจะขึ้น5โวลต์นะฮะกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการปิดมันจะขึ้นแค่0โวลต์ครับเพราะฉะนั้นเราปิดไฟแล้วก็ทำการเปิดโอ้โห มันสว่างไสวอย่างนี้นี่เองค่อนข้างดีครับเห็นไหมฮะ พื้นข้างบนอาจจะมืดไปหน่อยนึงครับแต่ว่าไฟสว่างมากครับ แม่เจ้า ดูดีจริงๆนะฮะในห้องน้ำเราก็เปิดนะครับ ว้าดีมากเลยนะฮะ เฮ้ยร้านกาแฟนี้ถือว่าใช้ได้ครับโคมไฟเราเอาไว้บนโต๊ะกินข้าวกันแล้วกันนะฮะอันนี้วางไม่ได้เราต้องเอาวางไว้ตรงนี้ครับถังไม้นะถังไม้โอ๊กเรามีกี่ถังเราวางไว้ครับ1 2เอาวางอีก2อันใช่ไหมฮะ3อันครับขออีก3อันครับคืออะไรกันเนี่ยคือคนอื่นเขาแบบว่ารับมือกับซอมบี้ยิงกันจะเป็นจะตายอีนี่แบบชิลๆมากครับพูดถึงร้านกาแฟนะฮะแน่นอนครับเราจะต้องมีกาแฟปลูกด้วยนะครับเป็นการบ่งบอกนะครับว่านี่ร้านกาแฟนะครับไม่ใช่แบบว่าเป็นร้านอะไรที่แบบเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่กาแฟนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะทำเมล็ดกาแฟนะฮะเอาไว้ปลูกสัก 4-5 เมล็ดนะครับเอาไว้ตรงนี้อันนึงนะฮะ โอเคครับแล้วก็ต้นกาแฟเอาไว้ตรงไหนอีกดีนะ ในส่วนของตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเป็นแบบ3อันเลยนะฮะวาง3อันติดนะครับให้ลูกค้าได้แบบอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะฮะเมล็ดกาแฟเราก็ได้มาแล้วนะครับทำการปลูกเลยฮะ ใส่เข้าไปเลยครับ เรียบร้อยครับพี่บี้ครับฝันไปเลยครับพี่บี้ไม่สามารถขึ้นทางนี้ได้ครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะตีได้ด้วย <laughs> ตีได้นะฮะแต่ว่าเขาจะตีได้น้อยนะครับผมเราก็สร้างกำแพงมาดีๆนะฮะหลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะครับถ้าเกิดสร้างกำแพงดีนะครับค่าเลือดสูงๆหน่อยครับเสียเวลานานนะในการตีครับอยู่ได้ทั้งวันนะฮะ <coughs> อยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับที่เหลือก็แค่ซ่อมแค่นั้นเองนะฮะ เวลามันพังครับซ่อมนะครับโอ้โหร้านกาแฟเราเปิดบริการได้แบบสุดติ่งมากเลยอะผมไม่ต้องเปิดไฟเลยฮะติดไปเรียบร้อยเลยเฮ้ยมันสว่างจริงๆนะเนี่ยคือล่อตีนซอมบี้มากอะไหนดูอีกซิเราสามารถที่จะตกแต่งนะฮะตรงบริเวณพื้นผิวตรงนี้ได้นะครับมีเตาแก๊สด้วยนะครับนี่ใส่ไปเตาแก๊สครับนี่เป็นยังไงล่ะอันนึงเป็นแก๊สนะฮะอันนึงเป็นซิงค์ล้างมือนะครับมีในส่วนของโอเว่นนะครับก็จะเป็นเตาอบนะฮะ เอาเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะครับใส่แปะเข้าไปครับอันนี้เป็นประตูเหรอครับเราสามารถทาประตูได้ด้วยเหรอฮะใช่ไหมฮะ นึกว่าสามารถทาประตูได้ ถ้าเกิดทาประตูได้เนี่ยยกนิ้วให้นะครับ จะเป็นอะไรที่ดีมากนะ RIP หลุมศพ เอามาทำไม ที่เหลือเฟอร์นิเจอร์เราไม่สามารถทาอย่างอื่นได้แล้วนะครับ ไม้ตัวนี้เราทาได้ไหมฮะ จะได้แบบให้ความรู้สึกแบบ ได้ครับได้ให้ความรู้สึกแบบว่าเป็นร้านกาแฟนะครับ ให้บรรยากาศแบบ intro หน่อยเก่าๆนะครับ เป็นไม้นะครับกำหนดเป็นแบบ ลาดสีไปเลยดีกว่าครับ เราลบได้ไหมฮะ กดลบก่อนนะครับ คือมันเกินไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเราเอาแบบทาธรรมดาดีกว่าครับ <laughs> คือไม่คิดว่ามันจะทาทีเดียวแล้วแบบมันเยอะขนาดนี้มันเกินไปนะฮะ ในส่วนของตรงบริเวณนี้นะฮะ เราเอาแบบเป็นพื้นไม้ไปครับ พื้นด้านล่างครับ เอาเป็นแบบพื้นสวยงามไปเลยนะฮะ อันนี้ทาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราวางของไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงฮะ บรรยากาศหน้าเคาน์เตอร์ของเรานะครับ สวยงามมากครับ ให้มีความรู้สึกแบบเป็นร้านกาแฟมากยิ่งขึ้นนะฮะ เพียงแต่เราขาด prop อะไรอีกนิดหน่อยที่จะมาวางนะครับ พวกหม้อกาแฟอะไรอย่างนี้นะฮะ เอาไว้ถ้าเกิดว่าเราสามารถหาซื้อได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาวางไว้นะครับ เป๊ะ ร้านเราเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ มันก็ดูดีนะฮะ ดูสวยงามมากนะครับ ดูเป็นแบบว่ามีสไตล์นะฮะ ก็ประกาศไว้ตรงนี้เลยฮะว่าร้านเปิดทำการแล้วนะฮะ คุณพี่บี้ทั้งหลายนะครับ เปิดทำการให้กับคนเท่านั้นนะครับ พี่บี้ไม่ต้องห่วงนะครับ พี่บี้ร้านอยู่ด้านบนนะฮะนู่นนะฮะดำๆตรงนู้นนะครับ ร้านพี่บี้เนี่ยจะต้อนรับพี่บี้เนี่ยในคืนแดงเดือดหน้านะครับ เป็นคืนที่100นะครับกว่าๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่บี้ไม่ต้องเสียใจนะฮะ โอ้ยไม่ต้องแบบว่า อยากเข้าอยากเข้าอยากเข้าไปกินกาแฟจังเลยอ่ะดูสิครับเขาแบบมีความหิวกาแฟมากครับพี่บี้ไม่ต้องเสียใจนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดร้านต้อนรับพี่บี้นะครับข้างบนนะครับอย่างดีนะฮะอย่างดีที่สุดนะครับพี่บี้ไม่ต้องห่วงนะครับมันเป็นครั้งแรก ๆเลยนะที่ ผมเนี่ยได้มองนะฮะพระอาทิตย์ขึ้นจากฝั่งที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับมีความสุขนะครับที่ได้มองพระอาทิตย์ขึ้นในตอนที่มีพระจันทร์แดงเดือดนะฮะวันนี้เป็นวันที่แบบดีใจมากเราสามารถสร้างนู่นสร้างนี่ได้โดยที่พี่บี้ไม่มาทำร้ายเรานะครับขอแค่นะฮะสร้างกำแพงไททันนี้ได้นะคุณก็ปลอดภัยจากพี่บี้เนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับพอนะครับไม่ต้องบอกว่าเยอะกว่านี้นะครับเผื่ออาจจะไม่รอดนะครับบอกว่า 100% เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าอย่างที่ท่านผู้ชมได้ยินครับมันมีเสียงซอมบี้เนี่ยตบสถานที่อยู่นะฮะมันตบตุบตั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 บไหนดูซิเราอยากที่ไปเคลียร์พวกนายมากเลยหายไปไหนกันหมด นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว สอยขาไปครับผมแต่ละคนครับเป็นเด็กดีกันหน่อยครับ ผมอยากจะสอยขาให้พวกเขาเนี่ยเป็นเด็กดีนะฮะ โอเคครับสอยขาเรียบร้อยโอ้โห มีพี่บี้วิ่งตามหลังผมมาตัวหนึ่งฮะ โอ้ยโอ้โห อ้าวไม่โดนโดนดินได้ไงอ่ะโอ้โห โอ้โหไม่ โอ้โหไม่โดนเลย ได้ไงเนี่ยตัวนี้โหดมากคือเธอ ฉันกะว่าจะสอยขาเธอให้แบบว่าเจ็บปวดที่ขานะฮะ นั่นแหละครับโดนขาไปแล้วครับจ้วงหนึ่งนะฮะ แล้วเขาก็จะเชื่องขึ้นเยอะเลยนะครับโอเคดีมากครับ พี่ขอไม้แป๊บเดี๋ยว มาใกล้ๆขนาดนี้บางทีก็ไม่เชื่องนะฮะ สวบเข้าไป จวบเข้าไป1โบก2โบก3โบกยังไม่ตายโบกที่4ตายไปอีกตัวหนึ่งนะฮะเหลือตัวสีเขียวหายไปหมดแล้วทักษะการยิงธนูผมน้อยลงใช่ไหม <laughs> หรือว่ามันไวเกินนะครับ แล้วมีอะไรอีกไหมรอบบ้านเราไม่มีแล้วนะครับไม่เหลือตัวอะไรแล้วนะฮะความเสียหายครับเรามาดูความเสียหายกันก่อนนะครับว่า ซอมบี้สร้างความเสียหายให้เราเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับบล็อกนี้หายไปโอ้โหเกือบครึ่งนึงเลยนะฮะอันนี้หายไปมากกว่าครึ่งนะครับส่วนตัวนี้เกือบพังแล้วนะครับ181นะครับ แม่เจ้าถือว่าโหดเหมือนกันนะครับเนี่ยอย่าไปดูถูกพี่บี้เขานะฮะเห็นไหมฮะเขาตีไปเกือบแตกเลยครับแต่ว่า มีบริเวณจุดนี้เท่านั้นนะที่รับ damage มากกว่าจุดอื่นนะครับผมถึงบอกไงว่ามันไม่ได้กันได้ 100% แต่มันกันได้มากเปอร์เซ็นต์นะครับหรือ มากพอที่จะยื้อซอมบี้ทั้งหมด หมาน้องหมาน้องหมาไม่เอาไม่เอาน้องหมา <laughs> เฮ้ยน้องหมามาได้ไงวะเนี่ย ดักเก็บนะครับ sniper นะฮะ น้องหมาเรา สอยไปเลยครับโดนด้วยครับผมลูกธนูเราไม่ต้องห่วงครับเราเป็นลูกธนูระดับโหดมากครับเพราะว่าลูกธนูเราอะใส่นะครับเชือกไนลอนนะฮะชนิดพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นมันจะยิงได้ไวมากครับแล้วก็มีสิทธิ์โดนซอมบี้ได้เกือบ 100% เลยนะฮะเห็นไหมฮะโดนอีกแล้วครับตายไปอีกหนึ่งตัวครับ ดักเก็บสอยได้ทั้งหมดนะครับโดยที่เราอยู่ ห่างออกไปเล็กน้อยนะครับดักเก็บพี่บี้หมดทุกตัวนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งน้องหมานะฮะอ้าวยังไม่หมดเหรอเนี่ยขาดไปตัวหนึ่งว้าว ทำการตกใจเราด้วยนะครับอีกตัวหนึ่งครับ พี่อ้วนครับสวัสดีครับ น้องอ้วนตายเลยเหรอฮะ นัดเดียวร่วงที่เราดักเก็บระยะไกลนี้เพราะว่าผมเห็นหมาไง หมาเขาจะแบบน่ารักหน่อยนะครับวิ่งมาไวนะฮะแล้วก็กวนๆนิดนึงนะครับเรียบร้อยครับสำหรับการรับมือนะฮะซอมบี้ในคืนแดงเดือดที่ 98 นะครับเป็นยังไงฮะ ได้ตีซอมบี้ไหมไม่เลยใช่ไหมฮะ ได้ตีน้อยมากครับคือแบบแทบจะไม่ต้องตีซอมบี้ครับเราก็สามารถรอดได้ครับแถมยังไม่พอครับเราสามารถทำการซ่อมแซมหรือว่าทำการต่อเติมหรือว่าทำการสร้างของได้ด้วยครับคือช่างซอมบี้แล้วจังหวะนี้ครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วเรามาทำของเราดีกว่านะฮะปล่อยมันตีไปนะฮะที่เหลือเราก็แค่ตื่นเช้ามานะครับแล้วก็มาซ่อมนะฮะ เล็กน้อยนะครับ ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ต่อหน้าคุณลุงขายของคนที่2นะครับ พอดีว่าผมกะว่าจะมาลองถามคุณลุงนะฮะว่ามี quest อะไรน่าสนใจบ้าง แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยไม่มี quest ไหนที่แบบว่าเข้าไปในโรงงานที่เรายังไม่เคยไปเลยนะครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนนะครับมาเป็นการทัวร์นะครับ เราไปดูในเรื่องของสมบัติตรงนี้ก่อนละกันนะครับ นี่น่าจะอยู่ตรงบริเวณแถวๆนี้นะฮะ เท่าที่รู้สึกนะครับ มีน้องกวางอยู่ด้วยตัวหนึ่งนะฮะ น่ารักมาก อึ๊บลงก่อนนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ ขุดไปขุดมานี่แป๊บเดียวหนาวมากเลยนะฮะ เจอแล้วครับ เจอแล้ว เจอแล้ว ผมเจอกล่องแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ผมขึ้นไม่ได้ เอาขึ้นมาก่อนนะฮะ สวยงามครับ เก็บหิมะไปด้วยนิดนึงนะฮะ ไหนๆก็มาแล้วทั้งทีครับ เอาไว้ปั้นเป็นก้อนหิมะนะครับ จะได้มาเล่นหิมะด้วยกันไหม นะครับ ถ้าจะมาก็รีบมา โอ้ 7,000 ดีจังเลยอ่ะ ตรงบริเวณนี้ผมจำได้ว่ามันเป็นกลางน้ำนะครับ ลอยไปดูนะครับ กล่องของเรานะครับ จะอยู่ตรงบริเวณแถวๆนี้ใช่ไหม เป็นจุดที่เป็นทะเลหมดเลยนะฮะ โอ้โห สวยงามมากครับ แมปโหลดครับ โหลดได้แบบสุดยอดมากจริงๆนะครับ เห็นเขาบอกมาว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ในน้ำเนี่ย กล่องมันไม่น่าจะฝังดินนะครับ กล่องมันน่าจะแบบว่า ลอยอยู่นะครับ หรือแค่จมอยู่เท่านั้นนะครับ เขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะ เราไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่ามันจะลอยหรือจม เราต้องลองไปดูก่อนนะครับ แต่ไม่สามารถเอาเครื่องลงน้ำได้นะผมคิดว่าตัวน่าจะตกออกมาจากเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะจอดเครื่องบินเอาไว้แถวๆนี้ก่อนนะจ๊ะ จอดแบบหัวโมง โอเคครับ ปล่อยตัวนะฮะ ตามสบาย เราว่ายน้ำไปได้ไหม ไหวไหมฮะ อุ้ยช้ามากเลยนะเนี่ย ผมอาจจะไม่เอานะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันช้าขนาดนี้ เห็นของฝรั่งนะครับ ทำบ้านใต้น้ำนะครับ <laughs> น่าทำครับ น่าทำ เดี๋ยวก่อนครับ มันเป็นโครงการอีกหนึ่งโครงการที่เราอยากลองมากครับ พี่ๆมาให้กำลังใจเราด้วยนะครับ บอกว่าน้องสู้ๆนะ เดี๋ยวพี่จะให้กำลังใจอยู่บนเกาะนะครับ น่าจะมาดำด้วยกันกับเรานะครับ คุ้มไหมเนี่ย แมปแผนที่ โอ้โห ครึ่งทางอยู่เลย ไม่เป็นไรฮะ ความพยายามอยู่ที่ไหนครับ ความพยายามก็อยู่ที่นั่นต่อไปครับ โอเคครับ ถึงแล้วครับ ตรงบริเวณนี้นะฮะ จริงด้วยครับ มันแค่ดำ ลงไป เฮ้ย แต่ลึก ลึกเกินครับ เฮ้ย ไม่ทัน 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 ยังไงก็ไม่ทันแน่ๆ มันเกินไปครับ มันเกิน <laughs> มันเกินไป ผมไม่มีออกซิเจน แต่ว่า โอ้ย มันอยู่แค่นี้อะ แต่มันลึกอะ ใครมีวิธีการรับมือบ้าง ผมไม่มี skill การว่ายน้ำเร็วด้วยครับ ออกซิเจนอยู่แค่60ไม่ทันครับ ยังไงก็ไม่ทันครับ <laughs> แต่มันอยู่ใกล้แค่เอื้อม มันอยู่ใกล้แค่เอื้อม ไม่ใช่อะไรหรอก ผมกลัวเหมือนในStranded Deep นะครับ คือ เลือดไม่ลด แต่คุณตายเลย นั่นน่ะ <laughs> คือถ้าเกิดคุณตายเลยนี่จบนะฮะไม่ได้เอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อนแต่ว่าโอเคครับรับทราบแล้วครับว่าเราสามารถที่จะมาเอาของที่อยู่ใต้น้ำได้เลยครับมันวางอยู่บนดินนะครับเป็นอย่างที่คอมเมนต์ว่านะครับขอบคุณมากครับแต่เสียใจฮะเราไม่สามารถดำไปเอาเขาได้ครับลึกเกินกว่าที่เราจะสามารถไปเอาได้นะครับเพราะฉะนั้นเราตัดตรงนี้ออกไปก่อนนะครับเอาว่าเรามี skill การว่ายน้ำดีกว่านี้นะฮะถ้าเกิดว่ามันมีนะครับหรือว่าเรามีวิธีการลงไปได้โดยที่ไม่ต้องเสียออกซิเจนหรือออกซิเจนลดน้อยเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนั่นนะครับพี่บี้นะครับพี่บี้ที่ให้กำลังใจเรานะฮะก็ยังอยู่นะครับตรงบริเวณริมน้ำนะครับพี่บี้ครับพี่บี้โอ้โหพี่บี้ถึงขั้นลงมาหาผมในน้ำเลยอ่ะ พี่บี้ใจมากผมดีใจมากเลยนะมีเพื่อนลงมาหาโอ้ ฟาดจากโป๊ะหนึ่ง <laughs> เป็นการทักทายครับทักทายกันนะฮะ มองไปมองมาบ้านเราก็ ต้นไม้ดกเหมือนกันนะฮะ คือแบบ นึกว่าป่าดิบชื้นอ่ะอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะต้องหานะฮะน่าจะอยู่บริเวณด้านหน้านี้นะครับหลังบ้านเรานั่นเองนะครับโอ้ยเฮ้ยผมเจอกล่องครับเจอกล่องน่าจะเป็นกล่องนี่ไง supply นะครับขอบคุณมากครับอูตะหนังสืออ่านทำเม็ดกระดุมโอเคครับเอามาเลยครับ slow life ชีวิตติดเครื่องนะครับ พอเครื่องติดแล้วก็ slow life เลยนะฮะมาในเขตพื้นที่ป่าเผาไหม้นะครับน่าจะอยู่บริเวณแถวนี้นะครับ เรียบร้อยครับเจอแล้วนะครับผมอยู่บริเวณร่องเขานะครับจะอ้าวพี่ครับพี่มาช่วยผมในการขุดเหรอครับเอาคนเดิมเลยนี่นาตะกี้นี้คือยังไม่ตายเหรอครับเนี่ย พอดีขาเจ็บแน่นอนครับครั้งนี้แขนขาดเล่นแบบว่าภูเขาเกือบที่จะพรุนเลยนะฮะดูสิครับขุดมาพอสมควรนะครับต้องใช้ดวงล้วนๆนะครับเดาสุ่มกันไปนะฮะจนเจอนะฮะไหนเปิดดูซิมีของที่จะคุ้มค่า ในเกมนี้เราน่ารักอย่างหนึ่งนะฮะเราสามารถเขวี้ยงก้อน snowball หรือว่าก้อนเขาเรียกว่าอะไรนะก้อนดินไอ้ก้อนหินได้นะครับ นี่แน่ บังอาจมากอย่าเข้ามานะ น่ากลัวอย่าเข้ามา นี่แน่โอ้โหโดนหัวถึงจะหัวไม่แตกเหรอ <laughs> นี่แน่ โอ้โห หัวไม่แตกเลยฮะแล้วเราไปเก็บได้ครับ ลูกที่เราปาไปแล้วครับก้อนที่เราปาไปแล้วเราสามารถเก็บได้นะฮะแต่ว่า snowball รู้สึกว่าจะหายไปนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ เขตร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเป็นธรรมดาที่จะหายไปนะครับเราสามารถปาก้อนหินใส่ซอมบี้ได้นะครับแต่ไม่สามารถปาให้มันไปทางอื่นได้นะครับเอาไว้เล่นกับเพื่อนเรานะเวลา co-op นะครับตอนนี้เราก็ทำการขุดโบก หัวพี่แกหนึ่งทีไม่โดนครับ ผมขอขุดพี่แกนะฮะ อู้ตายด้วยนะฮะเราเองก็โดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่พี่แกโดนอย่างเดียวนะครับเจอกล่อง supply อีก2กล่องโอ้โห ขากลับมันจะโชคดีอะไรกันปานนี้ ขอจอดลงเก็บกันละกันนะฮะ กล่องหนึ่ง <laughs> อยู่บนเงี้ยงด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อย กว่าจะตั้งลำถูกนะครับ มาดู supply กล่องนี้ก่อนครับ มีอะไรเด็ดๆบ้าง ไม่ก็ค้อนปอน กับ ของที่บางทีก็จำเป็นบางทีก็ไม่จำเป็น อีกใบหนึ่งอยู่ตรงบริเวณไหนเนี่ย ผมต้องดูให้ดีๆนะฮะ เหมือนกับอยู่ตรงนู้น ถ้าตกลงไปในแง่งนี้เมื่อไหร่ครับ ชีวิตหายนะบันเกิดนะครับในเกมนี้นะฮะ สำหรับคนที่ map สร้างไม่สมบูรณ์นะครับ เหมือนอย่างของผมนะครับ โอ้โห ค่อนข้างให้ของมาเยอะเหมือนกันนะฮะหลากหลายครับ แต่ก็ไร้ประโยชน์นะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น มีประโยชน์อยู่บ้างนะฮะ มาถึงบ้านเราแล้วเรียบร้อย จอดได้แบบเกือบชนบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ ว่างๆนะฮะท่านผู้ชมก็ ลองดูนะครับ ลองขับเครื่องบินถ้าเกิดว่ามีเครื่องบินนะครับ ขับวนรอบๆที่เราอยู่นะครับ พวก AirDrop เนี่ยมันจะ drop ห่างจากตัวเราไม่มากนะครับ ก็ขับวนๆดูครับ เอาละครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใน part ต่อไปนะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะทำอะไรดียังไงดีนะครับ ก็กะว่าจะเปิด map อยู่นะครับ แต่ไปไปมาๆกลับกลายเป็นว่าเก็บของกับ AirDrop ซะงั้นนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราอาจจะมาเปิด map หรือมาลงโรงงานนะครับ โรงงานเนี่ยผมคิดว่านะครับบางทีอาจจะไม่ต้องไปคุยกับ พ่อค้าก็ได้นะครับ คือเราอยากสำรวจที่ไหนก็เข้าที่นั่นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุยได้ก็ดีนะครับ ตรงด้านฝั่งนี้ก็น่าสำรวจต่อนะครับ เอาเป็นว่ามาดูกันใน part ต่อไปดีกว่าครับว่าจะทำอะไรดีครับ See you again next time ครับ เจอกันในเวลาต่อไปนะครับ ผมขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งฮะที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาด้วยนะครับ See you again next time ครับผม สวัสดีครับ